ครับต่อจากคลิปที่แล้วครับผมเก็บเห็ดขมครับผมเห็ดผึ้งขม ที่เต็มถุงนะครับเนี่ยประมาณห้าโลได้แล้วครับอู้น้ำเงาก็มีเดี๋ยวสิออกไป เนี่ยครับยังยังมีอยู่ กำลังพอครับประมาณสักสิบโมงละนี่ก็มีครับผม นี่ครับผม เห็ดผึ้งขมนะครับเนี่ยดอกงามงามครับผม หาไปเลยก็เลยเจอเลยครับไม่ต้องย่างไก่ครับคันย่างไปก็เหยียบมันซื้อครับผมนี่ครับ นี่ครับช่วงนี้มันบานครับผม นะครับช่วงนี้มันบาน มีเรื่อยๆครับเก็บอยู่ใกล้ๆนี่แหละเขาเจ้าคนที่ย่างไก่ไปเขาเขาบ่ได้ครับเขาบ่เห็นนะครับครับ นี่ครับเขาก็เก็บอยู่จ่อๆแถวนี้แหละครับ นี่ครับมันบานแล้วครับเห็ดผึ้งขมนะครับนี่ก็แม่นครับผม นี่ครับ เต็มถุงแล้วครับเสียเอาไปไว้รถก่อนครับ นะครับอันนี้คือบานแล้ว นะครับดอกนี้บานแล้วเต็มถุงแล้วครับ นี่ครับ เต็มถุงแล้วโอ้น่ะรถจอดอยู่ทางออกแล้วครับ นะครับเดี๋ยวจังสิเข้ามาใหม่ครับ รอบแรกผ่านครับรอบแรกผ่านครับผมเต็มถุงแล้วครับ โอเคครับผมเจอกันอีกรอบหน้าครับผม มันๆครับเห็ดผึ้งขมครับมันเพิ่งจะขมครับเลยซื้อเห็ดผึ้งขม <laughs>